ก็โอเควันนี้เราก็มาจะสอนฟาร์มฮาคิเกราะกันนะครับผมนี่แบบนี้เลยครับแป๊บแป๊บแป๊บนี่นะครับดูค่า stat ผมนะครับผมค่า stat นะครับดาบมันจะต้องเป็นหนึ่งนะครับแต่ Blox Fruits ผมจะตันแล้วเนี่ยดาบต้องเป็นหนึ่งอย่างเดียวนะครับห้ามเป็นสองอะไรครับและอันดับที่สามครับผมเปิดฮาคิฮาคิผมอันดับที่หนึ่งอยู่กากชิบหาย <laughs> แล้วก็เราก็ไปที่นี่นี่นี่ตรงนี้เลยแล้วก็หลายคนคงสงสัยว่าลากมันยังไงถ้าคนที่ไปโลกใหม่ได้แล้วแล้วก็ตีโรงงานมันจะมีอาวุธนี้ drop ใช่ไหมแล้วก็ลากนอนมอนแบบนี้เลยปิ้วปิ้วแบบนี้แต่ผมไม่ลากไปตรงนั้นไงเพราะว่ามันมันไกลมันไกลเข้าใจปะเออแล้วก็คุณก็เปิดฮาคิตีมันต้องใช้ดาบเท่านั้นย้ำเลยต้องใช้ดาบเท่านั้นจะใช้หมัดก็ได้แต่หมัดมันจะฟาร์มยากเพราะว่าไอ้แองกี้เนี่ยมันจะเหลือหนึ่งเอ้ยเหลือหนึ่งร้อยมันจะฟาร์มยากนี่คุณก็ฟาร์มแบบนี้ไปวิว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 ฟาร์มไปเลยอืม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 ตีตีตีแบบนี้ไหมครับผมไม่ก็ฟาร์มฮาคิเกาะไงเพราะผมไม่ก็ใช้เพราะว่าผมมีผลแสงอยู่แล้วแต่ที่ผมจะมาฟาร์มเนี่ยเพราะว่ามันเท่ไงตอนตอนเต็มตัว <laughs> แค่นี้แหละก็ฟาร์มไปครับและห้ามใช้ skill ดาบเด็ดขาดเด็ดขาดไม่ใช่เด็ดขาดโอ้ โอ เอ็ม จี แบบนี้เลยจะใช้หมัดก็ได้นะแต่มันจะยากไงนี่ถ้าคุณตีจนเลือดมาเหลือน้อยอ่ะอันนี้ยังไม่เหลือน้อยนะถ้ามันเป็นแบบขีดแดงๆอ่ะคุณก็กด อี เอส ซี ตัว R แล้วก็กด Respawn อืมแบบนี้แล้วก็ไปหาพวกนั้นต่อแต่อย่าลืมเปิดฮาคิด้วยนะถ้าลืมเปิดฮาคิแล้วก็ไปฟาร์มเนี่ยโอ้โหมือเมื่อยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยได้ประโยชน์แค่มือเมื่อยอย่างเดียว <laughs> แล้วก็วิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับบ๊ายบาย